เงาะสีทอง อยู่ที่อำเภอนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน วันนี้พามาท่องเที่ยวนาสาร เมืองเงาะที่เลื่องชื่อ นี่คือเงาะสีทองพันธุ์สีทองค่ะทุกคน กำลังเหลือง พามาชม สวนเงาะ ต้นนี้อายุ ห้าปี เงาะสีทองเป็นอะไรที่ปลูกง่ายกว่าเงาะโรงเรียน ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าจะเปลือกหนา สำหรับทำเงาะกระป๋องก็คือเงาะสีทองนี่ค่ะทุกคน เงาะโรงเรียนนี่เปลือกบาง หวานล่อน เงาะสีทองนี่หวานกรอบ เขาก็จะใช้ทำเงาะกระป๋องมากกว่าเงาะสีทอง เอ้ย มากกว่าเงาะโรงเรียน พูดผิดพูดถูกเนาะ เพราะว่าเงาะโรงเรียนเนี่ยเขาลูกเล็กกว่า เนี่ยเงาะสีทองก็จะเปลือกหนา เวลาคว้านเนื้อมันจะคว้านง่ายกว่าเงาะโรงเรียน เพราะว่ามันลูกโต นี่ค่ะพามาชมสวนเงาะสีทองที่อำเภอนาสาร ซึ่งเงาะสีทองหรือว่าเงาะโรงเรียนที่อำเภอนาสารก็จะเลื่องชื่อค่ะ ในประเภทเงาะ